ตำนานแม่น้ำปิง ช่วงนี้ก็ขอพักเรื่องผีไว้ก่อนสักครู่นะครับ ย้อนไปในสมัยพุทธกาลตามตำนานพระเจ้าเลียบโลก หลังจากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้วก็ได้เสด็จเหาะมาทางอากาศ เพื่อทำการโปรดสัตว์ในดินแดนล้านนา พร้อมกับเหล่าสาวกทั้งหลาย เมื่อมาถึงดอยแก่นหลวงลูกหนึ่งก็มีความสูงยิ่งนัก สูงเทียมฟ้า แต่ดอยแก่นนี้มีความอุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าอยู่กันหลากหลาย เขาก็เลยฮ้องดอยนั้นว่าดอยเปียงดาว ต่อมาก็มีผู้คนชาวบ้านอพยพปากันมาตั้งรกรากอยู่ที่นี่กันหลาย เขาก็เลยได้ฮ้องบริเวณนี้ว่าเมืองเจียงดาว หรืออำเภอเจียงดาว ในปัจจุบัน ยามที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดโลกนั้น เป็นเวลาเมื่อเจ๊า ผู้คนจึงได้ฮ้องเมืองแห่งนั้นว่าเมืองงาย เมื่อเสด็จมาถึงชาวบ้านทั้งหลายก็มีความยินดียิ่งนัก ต่างปากันมาไหว้สาพระพุทธเจ้ากับเหล่าสาวก นำข้าวปลาอาหารมาถวาย ก็มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่งมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แต่ครอบครัวของเขาเป็นคนตุ๊ก สตางค์ก็บ่ใคร่มีหลาย ก็เลยบ่ฮู้จะเอาหยังมาใส่บาตร ก็กึ๊ดได้ว่าข้าวงายของเขานั้นมีข้าวนึ่งกับป๋าปิ้ง ก็เลยได้นำป๋าปิ้งนั้นไปถวายแด่พระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าได้รับถวายข้าวป๋าอาหาร ก็พอไปตี้ป๋าปิ้งนั้น ก็เกิดความสังเวชยิ่งนัก ป๋าที่สองผัวเมียนำมานี้บ่ดิ้นบ่ตวงบ่มีชีวิตชีวา ดังเจ้นหมู่ป๋าที่อยู่ดอยหลวงเปียงดาว ที่ท่านได้หันเมื่อตะวา พระพุทธองค์ก็เลยตั้งจิตอธิษฐานแผ่เมตตา เอาป๋าปิ้งที่สองผัวเมียถวายนั้น ปล่อยปิ๊กลงน้ำไป ป๋าปิ้งนั้นก็ปิ๊กมามีชีวิตอย่างเก่า ณแม่น้ำตีนดอยตี้หั้น พอป๋าปิ้งนั้นได้ลงน้ำแล้วมีชีวิต ก็ได้ผสมพันธุ์ออกลูกแพร่หลานอยู่เต็มแม่น้ำที่หั้น ป๋าปิ้งวันนั้นจะมีลักษณะพิเศษคือมีลายของไม้หนีบดำไหม้อยู่กลางลำตัว บางตัวก็มีลักษณะใสจนหันก้างๆ เขาก็เลยฮ้องแม่น้ำแห่งนั้นว่าแม่น้ำป๋าปิ้ง และภายหลังก็เพี้ยนมาเป็นแม่น้ำปิง จนถึงทุกวันนี้ เมื่อพระพุทธเจ้ากับเหล่าสาวกได้ฉันข้าวป๋าอาหารเสร็จ ชาวบ้านก็ได้นำสลุงอันใหญ่ใส่น้ำไว้ให้ท่านล้างมือ มากองล้างมือเสร็จ พระพุทธเจ้าก็ได้เนรมิตสลุงที่ล้างมือหั้น กดลงบนพื้นดิน ปรากฏเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาอยู่บนดอย จนภายหลังฮ้องว่าดอยอังสลุง กู้วันนี้ก็ยังมีอยู่ที่อำเภอเจียงดาว จากนั้นพระพุทธองค์พร้อมกับเหล่าสาวกก็ได้เสด็จต่อไปยังที่เมืองเมืองหนึ่ง ชาวบ้านที่เมืองเมืองนั้นก็มีความปิติยินดีปากันนำข้าวปลาอาหารมาถวายแด่พระพุทธเจ้ากับเหล่าสาวก แต่พระพุทธเจ้าก็บ่ได้ฉันข้าวปลาอาหารเหล่านั้นเลย เขาก็เลยบ่ฮู้จะเยียะจะใด ก็เลยไปโบ๊ะบะป๊าวและเอาน้ำบะป๊าวนั้นถวายแด่พระพุทธเจ้า จนต่อมาเมืองนั้นจึงฮ้องว่าเมืองป๊าว ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ถ้าไปย้อนถามคนเฒ่าสมัยบะเก่าที่อาศัยอยู่ ณ เมืองเปียงดาวหรือเจียงดาวในปัจจุบัน ก็จะบอกว่าป๋าปิ้งนั้นมีอยู่แต๊ มีอยู่นักในน้ำปิงสมัยแต่ก่อน แต่เมื่อลุนนับแต่ปี สองพันห้าร้อย เป็นต้นมา ป๋าปิ้งหมู่นั้นก็ได้หายไปจากแม่น้ำปิงแหแล้ว โดยตี้บ่มีใครฮู้ต้นสายปลายเหตุมาว่าหายไปได้อย่างใด นี่ก็คือตำนานของที่มาจื้อของแม่น้ำปิง ที่ทุกคนฮู้จักกันดีนั่นเอง